ဒါဒါဒါရပြီလားဒါနဲ့ရမှာ
สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ วันนี้ทีมงานพี่เก๋สุรินทร์นะครับเก๋เสียวสันหลัง เดินทางมาเยี่ยมสนามเพชรเกษมสี่สิบแปดนะครับแยกยี่สิบสองของเรานะครับ วันนี้มาต่อสองต่อสามครับเจ้าบ้านมาต่อให้เจ้าบ้านสามคน
ผมลืมเสียบปลั๊กให้โอ้ เดี๋ยวเสียบปลั๊กแป๊บนึง
ฝั่งนู้นตัวทำก็คือเจ้าวัดนะครับเจ้าวัดเสียวสันหลังทีมงานพี่เก๋ แต่ตัวยกนี่ไม่ไม่รู้ว่าแกชื่ออะไรนะครับยกซ้าย เข้ามาสวยงามลูกนี้โอ้โห
อยากเจออยากเจอคุณแบบนี้ ไม่ได้เจอคุณแบบนี้
ส่วนนี้คือฝั่งเจ้าบ้านนะครับเสื้อสีแดงก็คือจันโด่งนะครับรับแขกให้ทีมงานพี่เก๋ อ่ายกยกซ้ายทุนตัวยกนี่คือเจ้าสิงห์ ตัวยก ตัวเตะทั้งสองฝ่ายนี้ก็คือว่า พอสู้กันได้ครับอยู่ที่ตัวยกและเกมรับนะครับว่าใครจะเหนียวกว่ากัน
มันเลือดตรง ไม่ได้ เลือดตรง
สนามเรานี่จะมีเตะวันอาทิตย์ วันธรรมดาก็จะมีซ้อมตอนเย็นครับวันอาทิตย์ก็จะมีเพื่อนๆแวะมาซ้อมด้วยกัน โอ้ย แต้มหนึ่งต่อหนึ่งครับ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีครับลูกนี้
มันเยอะได้ไหม
แต้มสองต่อหนึ่งครับเจ้าบ้านนำ ก็ถือว่าเวทตะกร้อประมาณไม่ใหญ่นะครับแต่ก็เล่นกันสนุกครับลูกนี้ยกขึ้นเจ้าวัด เออโอ้โหใช้เขียวนี่ก็พอแล้วครับเจ้าวัด แต้มหนึ่งต่อสองครับ เปิดหัวครับเจ้าสิงห์ยก จานโด่ง โอ้จานโด่งนี่แกก็มีลูกหน้าเน็ตที่ รุนแรงใช้ได้เหมือนกันนะครับ สองต่อหนึ่งครับ ตัดยอดเข้าหน้ารับโอ้โหลูกนี้หลุด ได้แต้มต่อเนื่องครับเจ้าบ้าน สามต่อหนึ่งครับ ตัดเข้าหน้าตัวทำยกซ้ายไหลหลังนิดนึงนะครับยังอยู่อ่าล้นมาเจ้าสิงห์หนึ่งสองอาจารย์โดงโอ้โหอาจารย์โด่งนี่ลูกหนักอย่างเดียว
ผ่านผ่านผ่านตะกร้อ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ
သူများကို ပေးကြည့်
ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ ลูกนี้ออกครับ
ตะเบิก
သူများကိုဖြန့်
สองร้อยหนึ่ง
သူများကိုဖြန့်ချင်
หนึ่งต่อสี่โอ้โหสามจุดหยอดครับลูกนี้ลากไม่เปิดไม่ออกเล่นเองโอ้โหลูกนี้
สามสองลง
วันนี้ก็จะมีเพื่อนๆมาเยอะนะครับสนามของเราเพชรเกษมสี่สิบแปดแยกยี่สิบสองหยอดหน้าเน็ตจานโดงเปิดอ้าวหลุด แก้ไขมาลูกนี้โอ้โหแต่ก็
สี่ลองแปดเชียบสี่ลองแปดเชียบ
รู้สึกว่าจะยังไม่เข้าระบบ โอ้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี มาเยี่ยมสนามเยอะครับวันนี้ ตัดเข้าหัวครับสิงห์เปิดหัวแล้วยกซ้าย โอ้จานโด่งเอี้ยวตัวเตะครับลูกนี้
บ้ากระทายยังไงนี่ไหม
ဒါဆိုရင်စနစ်ဖြစ်ပါတယ်ပန်းခဲဆိုရင်စနစ်မှာသုံးနှစ်သူများလာပေးပါတယ်ဘောလုံးကိုရလူများ
อ้าวตะกร้อหายครับ
လက်မထော်ရဲဒီပဲဟာဘောကဆရာကြီးပဲကြီးပါပဲဟိုမှာနံပါတ်ခုနှစ်သူများကိုရလာတဲ့လူတွေ
ยางลงไปยางลงไป
ဗမာတော့မရှိဘူးရှမ်းလူကြီးပဲဗမာဆိုရင်ဒီမှာတယောက်နှစ်ယောက်ပဲရှိတယ်ဘာမှဒုက္ခမရတဲ့ဗမာတွေရှိတယ်
อยู่ข้างๆก็มีแอดมินแอดมินประเทศเพื่อนบ้านนะครับพม่ากำลังถ่ายทอดอยู่
ဒါနဲ့ ဟို တုံး ဟောဟုတ်တယ်ရပဲနေ
เอาแต้มสี่ต่อสามครับขยับทีเดียวเข้ามาเป็นสามแล้วตัดยอดได้ไหมลูกนี้เกี่ยวยกขึ้นวัดโอ้โหเตะได้หนักมากครับเจ้าวัด
သုံးလေးဖြစ်ပါတယ်သုံးလေးနှစ်ယောက်အသုံးသုံးယောက်အလေးဖြစ်ပါတယ်
ตัดเข้ามาครับตัวทำโอ้โหลูกนี้แต่ก็ออกนิดนึงครับ ออกครับออกครับ เออ <laughs> มีแต่ซาลิงครับมีแต่ซาลิง สี่ต่อสามครับ เจ้าบ้านได้เสิร์ฟครับสี่ต่อสาม
เมียนเมาจังบาทด้วยดู
ตัดโอ้ลูกนี้ไม่ข้าม
ผู้ใดกินเหล้ามาเมาไปหาหมอรถปะ ผู้ใดกินเหล้ามาเมาไปหาหมอ
မဟကောလည်းဗမာပဲရဆက်ပြီးနဲ့လာတဲ့ကောင်ဗမာ
เสิร์ฟเข้าหาตัวทำครับจานโด่งสิงยกได้ไหมเหมือนจะล้นล้นจริงๆ โอ้โหลูกนี้ <laughs> มันเหมือนจะล้น
ရိုက်ကြတော့ဗော
แต่มัน เอาได้แต้มเสมอแล้วครับสี่ต่อสี่เข้าหน้าซ้ายลูกนี้ต้องเอี้ยวตัวโอ้โหจันโด่งชิงเล่นเลยครับลูกนี้
ငါဘလို့ရိုက်ရမှန်းမသိဘူးတဲ့ကတုံပြီးတော့
ใส่เกือบ เต็มเต็มเท่าไหร่ เตะตะกร้อเนาะ
เท่าไหร่สี่ต่อสี่ไหม เดี๋ยวฟังกรรมการ สี่ต่อสี่ครับ ตามมาทันแล้วครับเจ้าบ้านโอ้ทีมเยือน
ဝဒနာပိုင် လာလဲလို့ရတယ်နော်
ตัด หยอดไม่ข้ามอื
ဟိ စော ထက် ကိုဟိ စောထက်ခင်ဗျာဝဒနာပိုင်လာလဲလို့ရတယ်နော်ဒီမှာဆရာကြီးတဲ့ပဲဒီမှာတပလေကြီးပဲဒီမှာ
ม เสิร์ฟเข้าจานโด่งเปิดหัวครับลูกนี้
နော်ရိုက်ပြီ
ยังอยู่ครับโอ้โห ฝั่งนู้นพื้นดีมากครับ
ဟိုဘက်ကကောင်းလိုက်တာမင်းတော့ဖမ်းတော့
เห็นเขาไหลสดหลายๆท้ายสดๆน้ำเขาก็
ငါ တို့ဟိုဘက် ဥစားမရဘူး ဘလောက်ဆိုတော့ကြိုက်ပြီ
ห้าต่อสี่ครับ หยอดหน้าเน็ตลูกนี้ยังไงครับโอ้โหไม่เข้าใจกันแล้วครับ ไม่เคยเล่นด้วยกันนะครับสามคนเจ้าบ้านเนี่ย เล่นไปคนละทิศละทางเปลี่ยนข้างครับครึ่งทางแล้ว
Sorry sorry.
แต้มหกต่อสี่ หน้าเน็ตครับรับขึ้นนิ่มมากจานโดง ข้ามเขียวครับจังหวะนี้ สี่ต่อหกครับยังตามอยู่เจ้าบ้าน หัวโด่งเจ้าวัดเปิดหัวครับลูกนี้ยกขึ้นยังไงดีโอ้โหหนักหน่วงติดเกี่ยวลูกนี้โอ้โหเกี่ยวมาทำไม เกี่ยวมาแล้วเอาไม่ได้ครับจานโด่ง
တော့ခုနကတော့ခေါ်လာ
ทีมเยือนนี่รู้สึกว่าจะตอนนี้กำลังคือเล่นสบายมากนะครับเล่นไปเรื่อยๆตัดเข้าหน้าตัวทำลูกนี้
เสียงไม่มีนะครับนักพากย์นะครับใบนะครับ
อ้าว รับเป๋เหมือนกันครับ
ตะกร้อสามสองนะครับระหว่างเจ้าบ้านนะครับเพชรเกษม สี่แปดแยกยี่สิบสองนะครับรับแขก ผู้มาเยือนระหว่าง อะไรก็พี่มาจะไทยก่อน
အာချောပြပါတယ်
ทีมงานพี่เก๋สุรินทร์ครับเสียวสันหลังยกขึ้นสวยงามมากเจ้าวัดโอ้โห
วันนี้ทีมงานสุรินทร์มาเยือนนะครับเพชรเกษม
อยากซื้อเบอร์นี้พี่
ลูกเตะนี่ดีมากครับเจ้าวัด
สี่แปดแยกยี่สิบสองนะครับ
ฮะ
อยากซื้อเบอร์นี้
เอาก็ก็เจอที่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวดูให้เนี่ยเรียกมาเออ
สวัสดีครับมาดูตะกร้อนะครับ ตะกร้อสายเถื่อนสายเดิมพันนะครับ
หกต่อห้า รับครับนิ่มยกขึ้นจันโด่ง
พี่โด่งขึ้นเอ้ยโอ้โหเป็นรอบไอครับตรงนี้
โอ้จันโด่งต้องเตะแบบช็อตครับยกไม่สูงนะครับจันโด่ง แกต้องช็อตนะครับเพราะว่าแกตัวใหญ่ ห้าต่อหกครับตามอยู่
ชัดไม่ชัดเข้ามาบอกด้วยนะครับ
ออก
สวัสดีลูกพี่ละสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้พี่อ้วนดับเพลิงครับมาเยือนเพชรเกษมครับวันนี้ โอ้มีป๋าละสุดหล่อป๋าสุดหล่อ ทีมงานรถแท็กซี่ สวัสดีครับพี่ละสวัสดีครับ
ห้าต่อหกครับ
แต้มที่ห้าต่อหกนะครับ
ยังอยู่ตัดเข้าหน้าขวาลูกนี้รับ
อ้วนเสิร์ฟมานะครับ
นิ่มมาก
ไก่มีคู่ไหม อากาศ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สนามเรานี่มีทั้งพม่ามีทั้งคนไทยครับเยอะแยะครับวันอาทิตย์ครับ
รอรอให้
หกต่อห้า
ปลาปลาไก่ครับผม นี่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 ไก่ป่าครับ
ไม่ใช่คู่ผมแล้วเหรอ
สนามเพชรเกษมครับผมสนามเพชรเกษม บางแวกซอยสี่แปดแยกยี่สิบสองครับ
แต่ว่าตะลือพี่
แต้มยังไม่ไปไหนครับลูกนี้เปิดเจ้าวัด
อ้วนเสิร์ฟนะครับ
ยกขึ้น
โอ้โห ชัดเจนไหมครับชัดว่าชัดพิมพ์มาบอกเลยครับผม
หกต่อห้า เอาลูกนี้เข้าช่องครับ เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้แทงช่องเจ้าสิงห์นี่รับไม่อยู่นะครับเพราะว่าเข้าจังหวะพอดี
ต่อห้านะลง
ซ้ายไหลเข้าหลังแล้วครับลูกนี้ยังไงครับ โอ้โห
ครับผม นครสวรรค์ชัดเจนครับขอบคุณครับลูกพี่
เจ้าว่าผมจะทำ
แปดต่อห้าครับ นำไปสามแต้มแล้วยกขึ้นจะสิงซ้ายสองลูกเลยครับลูกนี้จันโดงโอ้จันโดงต้องเตะครับ ก็คือลูกทำนี่ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะครับแต่อยู่ที่ลูกยก ฝั่งโน้นไม่เคยเล่นด้วยกันเลยนะครับ ห้าต่อแปด ตรงไหนดีตัดเข้าหน้าซ้ายสวยงามมากครับโอ้โหลูกนี้สุดจริงๆ
ดูแต่ลูกเสิร์ฟนะครับรู้จักไหมอ้วนดับเพลิงอ่ะ
ပိုက်တော့ကောင်းရဲ့အဲ့ဟိုကဘန်းရပြောင်း
ดับบ่ได้แล้วตอนนี้
<laughs> รู้จักไหมนะ
ကျွန်တော်တို့လို့ကြောင်းရဲ့
หกต่อแปดครับ
ဒီလဲဟာအိုး
หยอดหน้าเจ้าวัดยก ลูกนี้สวยงาม โอ้โหเปลี่ยนท่ากลางอากาศเลยนะครับเจ้าวัด
ดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศ แต้มเท่าไหร่พี่เนี่ย
ไม่แน่ใจเดี๋ยวฟังกรรมการกัน
จะกลับมาวันไหนพี่ ไม่มาแล้วเหรอ
นี่ทีมงานสุรินทร์นะครับเดินสายนะครับเดินสายวางแรกนะครับ
แปดต่อหก ยกซ้ายครับลูกนี้ยกเข้าหน้าเน็ตอาจารย์โด่งโอ้โหระเบิดมา
อุ้ยเกือบโดนกล้องครับผม น้อง
ตัวใครตัวมันนะครับ
ระวังกล้องเด้อน้องระวังกล้องให้น้ำเด้อระวังตะกร้อน้ำน้อง
อืม <laughs>
โอ้คนดูสามแสนกว่าครับ
ตัดเข้าช่องกลางครับลูกนี้ซ้ายโอ้โห
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วครับท่าน นะครับรู้รู้รู้จักไหมครับรู้จักหนวดโคราชไหม ทีมงานเพชรเกษมเรา
แต้มเท่าไหร่นะ โอ้โหปีนหัวเน็ตมาหน้าขวาครับเจ้าวัด เอาไปกินโอ้โหลูกนี้ ยกได้ดีครับลูกปีนหัวเน็ตมา
อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับอย่าเพิ่งโทรเข้ามา ไลฟ์สดอยู่กับพี่น้อง
แปดต่อเจ็ด นำอยู่หนึ่งแต้มครับเปิดหัวครับเจ้าสิงห์
แต้มอยู่ที่แปดต่อเจ็ดนะครับ
ยกเข้าจากท้ายคอร์ดมา
โด่งไปโด่ง
โอ้โหลูกนี้
ทีมงานมาจากสุรินทร์นะครับมาต่อทีมงานเพชรเกษมนะครับสามต่อสองครับ
มันไกลไปนิดนึงนะครับจานโด่งเลยแตะไม่ข้าม
สามต่อสองนะครับ ทีมงานสุรินทร์เดินสายครับวันนี้
เก้าต่อเจ็ดครับ เข้าหน้าซ้ายครับ หลุดนิดนึงตีหัวอ้าว โอ้โห โอ้เรียบร้อยครับอย่างนี้ ตีหัวไม่ได้กินนะครับ สิบต่อเจ็ดครับ
တစ်ဆက်ပုံ လို့ပဲ
หยอด ยืนอยู่ครับไม่หลงยกซ้ายเข้ามา เอายังติด สิงสองจังหวะครับลูกนี้ยกซ้ายเอาต่ำโอ้โห เอายังอยู่นะครับดื้อ ดื้อ ยังอยู่ครับ
โอ้เด็ด
เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีครับจังหวะนี้โอ้โห
สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีพี่
หลายจังหวะเหลือเกิน
တော့ညံ့တာပဲ
สิบ สิบเอ็ดต่อเจ็ด ตัดหน้าขวาครับเปิดหัวเจ้าสิงห์ยกเข้า ยังได้อยู่ครับ ตอนนี้เจ้าบ้านตกเป็นรอง แต้มอยู่นะครับ
ဘလို့ဘလို့အော်ဆရာကြီးတော့ဘလို့
เจ็ดต่อสิบเอ็ด ไปไหนครับลูกเสิร์ฟ ตัดหน้าโอ้โหนึกว่าจะมาหน้าขวาแต่มันไม่ข้ามครับ
ที่ว่าเหมือนติดหนี้ธกสเลยนะครับผมคิดมากแล้วเริ่มคิดมากแล้วครับ
ลูกเสิร์ฟไม่ทำงานเลยนะครับฝั่งเจ้าบ้าน สิบเอ็ดต่อเจ็ด ตัดยอดโด่งเหมือน
ส่ง
เรียบร้อยดีครับจังหวะนี้โอ้โหเตะได้หนักมาก
โอ้เรียบร้อยดีครับลูกนี้ สวัสดีพี่จำหลัดครับสวัสดีครับพี่
ได้ได้ได้ ถ้าไปได้อยู่นะ
ชัดเจนไหมพี่ชัดเจนไหมครับ
ยังตามอยู่ครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับเจ้าบ้าน ไปไหนครับจังหวะนี้
บ้านเมียน้อยชัดเจนใช่ไหมพี่
โด่งข้างหลังครับ
อ้าวลูกนี้ครับ
อ้าว โอ้โหเจ้าวัด ตั้งใจมากไปหน่อย
ဟယ်လိုဘွာ
แต่ฝั่งทีมเยือนนี่ก็ขึ้นแท่นแล้วนะครับสิบเอ็ดแล้วเกมสิบสองนะครับ เสิร์ฟแปรเกมสิบสอง
ဘွာ မလားဘွာ
ได้มาหนึ่งแต้ม
နနာဆက် နာ ဘောဝါ
แปดต่อสิบเอ็ด ออกครับจังหวะนี้
မပဲ
ก็จะเอานั่นแหละก็จะเอานั่นแหละเมื่อกี้แต่มันเลย
အေးဟယ်လို
สิบเอ็ดต่อแปด เสิร์ฟยิงขวาจะสิงห์นะครับจะสิงห์นี่ถนัดซ้ายนะครับเอาลูกนี้
အေးတဘူးရတဘူးရအာတ
วันนี้ทีมงานทั้งคนแก่ทั้งพม่าทั้งวัยรุ่นนะครับเยอะครับสนามเรา ป่าดอนก็มา ทีมงานป่าดอนทีมงานที่เก๋เสียวสันหลังพม่า เก๋สุรินทร์ ตัดเข้าหน้าขวายังอยู่ครับสบายมากลูกนี้ยกนิ่ม ขึ้นเตะง่ายมากครับเจ้าวัด ลูกขึ้นเตะสกิดเบาๆ
บวกอยู่พี่บวกหัวหัวหัวก้อยพี่
สิบเอ็ดต่อแปดแต้มเดียว
บวกอยู่พี่จำรัด
ตัดเข้าหน้าขวาเจ้าสิงห์อีกแล้วครับลูกนี้ยกขึ้นสวยดี
เออ
เรียบร้อยดีครับลูกนี้
บวกแต่หัวก้อยพี่วันนี้
อยู่ที่ตัวยกครับ
อันนี้เขียงแท้นะครับเขียงจากโรงงานเขียงแท้ๆ
สิงห์เปลี่ยนมาเสิร์ฟบ้างครับหน้าซ้ายไม่ข้ามโอ้โห
ลูกเสิร์ฟสิ้นคิดตัวนี้เฮ้ย
ฮัลโหลนะ
สวัสดีบิวสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำเย่
สวัสดีคุณจิรพัฒน์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
พี่ละ
สิบเอ็ดต่อแปดครับไม่เกมครับเปิดหัวครับจังหวะนี้
พี่เพชรเกษมน้อง วางแวกสี่แปดแยกยี่สิบสองนะครับวันนี้โอ้โห
ยังไงยกขึ้นอาจารย์ดง ไม่ยอมครับยังไม่ยอม
เต็มข้อรอเต็มแข้งครับลูกนี้
ตอนนั้นติดหัวติดสักไปผ่านเนี่ยนะ
ไม่หมดไม่กลับครับผม
ป่าดอนมอบตัวแล้วนะครับ
ทีมงานป๋าดอน มอบตัวแล้วครับเอามอบมอบเลย
ฮะอันนี้มาบางสักไปไว้โห
ทีมงานป๋าดอน นี่ครับ
ฮะ
เข้าหน้าขวาโอ้ลูกนี้ออก
เกมต่อไปนะครับอ้วนกับอ้วนเจอกันนะครับอ้วน เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวหาตังค์จ่ายเขาก่อนพี่
โอ้ย ที่ไอ้
โอ้พี่จำรัดหัวรอเจ้าป๋าดอน
ลูกเดียวครับไม่ได้
ใครเลี้ยงลูกบัวน่ะ
ยกซ้าย
เอ้ามาอีกแล้วครับท่าน
ยังอยู่ครับมาล็อกเอาตอนสิบเอ็ดนี่ครับอาจารย์โดง
นี่ครับหัวหัวหน้าทีมงาน
เอ้นะใครด้วยที่นั่นเนี่ย
หัวหน้าทีมงานเดินสาย สายหัวเปียก
ตัวดูนะคนบ้าที่คนบ้า
แปดต่อสิบเอ็ดครับ
ฮะ
ไม่ข้ามสักทีครับ ยังไม่เกมนะครับเหลือแต้มเดียว ทีมเยือนนี่ขึ้นแท่นมาหลายทีแล้ว
คนบ้าเนาะอีเวที่น่ะ
เรียบร้อยดีครับเกม
ขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปจ่ายตังค์เขาก่อน
เอ้ยตัวได้บอดี้โฟ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
เห็นไหมเขาถามว่าป๋าดอนทำอะไรเห็นไหมนี่ป๋าดอนมอบตัวพี่จำรัด เดี๋ยวพี่